สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราทำแบบฝึกหัด STEM ในหน้าที่ ยี่สิบสาม กันค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูในรูปภาพนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ เราจะมีรูปภาพของเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง หลากหลายอารมณ์หน้าตาเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูรูปแรกนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังทำไมคะเด็กๆอ่ากำลังหัวเราะใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูที่เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังยิ้มนะคะ เด็กผู้ชายกำลังร้องไห้นะคะอ่าเถิบลงมาดูมีตรงไหนอีกคะอ่าเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังโกรธหน้าบึ้งเลยนะคะอ้าวทีนี้นะคะคำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ กากบาททับตัวเลขที่สัมพันธ์กับรูปภาพ ในรูปภาพที่เขากำหนดให้ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ รูปเด็กผู้ชายกำลังร้องไห้ รูปเด็กผู้ชายกำลังหัวเราะนะคะ รูปเด็กผู้หญิงกำลังโมโหโกรธหน้าบึ้งเลยนะคะ และเด็กผู้หญิงกำลังยิ้มนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆขึ้นไปนับบนนี้นะคะอ่านับในกรอบสี่เหลี่ยมว่าในภาพแรกนะคะ เด็กผู้ชายกำลังร้องไห้ตรงนี้ เท่ากับจำนวนตัวเลขเท่าไหร่นะคะ แล้วเด็กๆก็กากบาทอ่าเดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าเด็กผู้ชายร้องไห้ในภาพนี้มีตรงไหนบ้างอ่าเดี๋ยวคุณครูจะเริ่มนับแล้วนะคะ เด็กผู้ชายที่ร้องไห้เดี๋ยวมาดูพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ามีเด็กผู้ชายร้องไห้อยู่ทั้งหมดกี่คนคะสี่คนใช่ไหมคะ ได้แก่คนนี้คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามแล้วก็คนที่สี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะกากบาทเลขอะไรคะ ในช่องเด็กผู้ชายร้องไห้ มีอยู่เลขสี่เลขสามและเลขสองอ่าเรานับได้สี่เราก็ต้องกากบาทเลขสี่อ่ากากบาทพร้อมกันเลยนะคะ กากบาทเลขสี่เด็กผู้ชายมีเด็กผู้ชายร้องไห้มีทั้งหมดสี่คนนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะ เด็กผู้ชายกำลังหัวเราะ เด็กผู้ชายกำลังหัวเราะนะคะ มีทั้งหมดกี่คนเดี๋ยวเราขึ้นมานับกันค่ะ อ่าหนึ่งสองสามสี่หมดหรือยังคะอ่าตรงนี้อีกคนนึงห้านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะวงไว้ให้สังเกตนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าอ่าเด็กผู้ชายหัวเราะมีทั้งหมดห้าคนอ้าวเรามาดูตัวเลขกันค่ะ ตัวไหนคือเลขห้าคะเด็กๆ เลขห้ามีหลังคาอ่าเลขห้ามีหลังคานะคะ เดี๋ยวเรากากบาทเลขห้ากันนะคะอ่าต่อไปนะคะ เด็กผู้หญิงกำลังหน้าโกรธหน้าบึ้งนะคะอ่าในช่องเด็กผู้หญิงกำลังโกรธหน้าบึ้งมีกี่คนนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เด็กผู้หญิงกำลังหน้าบึ้งอยู่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวคุณครูกากบาทไว้ให้นะคะหนึ่ง สอง เด็กผู้หญิงหน้าบึ้งมีทั้งหมดสองคนใช่ไหมคะดังนั้นตัวเลขตรงนี้เด็กผู้หญิงหน้าบึ้งเราต้องการเลขอะไรคะ เลขสองมองเหมือนเป็ดนะคะอ้าวกากบาทเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะเด็กผู้หญิงกำลังยิ้มนะคะอ่าภาพที่เหลือเด็กผู้หญิงกำลังยิ้มมีกี่คนคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวเรานับพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง และสามนะคะอ่ามีทั้งหมดสามคนนะคุณครูเขียนสี่เหลี่ยมไว้ให้นะคะหนึ่ง สองและ สามนะคะเด็กผู้หญิงยิ้มมีทั้งหมดสามคนอ้าวเรามาดูสิคะเด็กผู้หญิงยิ้มมีสามคนเพราะฉะนั้นต้องการเลขอะไรคะเลขสามใช่ไหมคะเลขสามเหมือนนกปีกหักอ่าอยู่ไหนคะนี่ไงเหมือนนกมีปีกสองอันนะคะอ้าวกากบาทเลยค่ะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะเราจะได้นะคะเด็กผู้ชายร้องไห้มีทั้งหมดสี่คนต้องการเลขอะไรคะเลขสี่นะคะมีทั้งหมดสี่รูปแทนค่าตัวเลขก็คือเลขสี่เด็กผู้ชายหัวเราะมีทั้งหมดห้ารูปจึงต้องการเลขอะไรคะเลขห้านะคะห้ารูปแทนค่าตัวเลขเท่ากับเลขห้า เด็กผู้หญิงยีเอ่อเด็กผู้หญิงกำลังโกรธหน้าบึ้งนะคะมีทั้งหมดสองรูปจึงต้องการเลขสองแทนค่าจำนวนนะคะรูปภาพสองรูปก็คือเลขสองและสุดท้ายเด็กผู้หญิงกำลังยิ้มนะคะเรานับได้สามรูปจึงแทนค่าตัวเลขก็คือเลขสามนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปนะคะในหน้าที่ยี่สิบสี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรต่อนะคะ อ่าอันนี้นะคะให้เด็กๆนะคะ วาดภาพอาหารที่ทำไมคะมีประโยชน์นะคะแล้วก็เด็กๆนะคะชอบรับประทานนะคะอะไรเอ่ยนะคะที่มีประโยชน์นะคะเราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเด็กๆรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ก็จะทำให้ร่างกายของเด็กๆเจริญเติบโตและแข็งแรงอะไรที่มีประโยชน์เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะอ่าสิ่งที่มีประโยชน์อย่างในภาพนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นนมนะคะไข่ ดาวอันนี้อะไรคะฮอทดอกนะคะหรือไส้กรอกนะคะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะคะอ่าอาหารที่มีประโยชน์มีมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นเนื้อหมูเนื้อปลาไข่ผักนมนะคะขนมปังนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้มีประโยชน์นะคะดังนั้นจึงให้เด็กๆนะคะว่าสิ่งที่มีประโยชน์ใส่ลงไปในจานนี้ค่ะอ่าว่าใส่ลงไปในจานเราอยากรับประทานอะไรเราก็วาดใส่ลงไปนะคะอ่าตรงนี้มีนมอยู่ด้วยนะคะหลังจากที่เด็กๆวาดเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆทำไมคะ ระบายสีให้สวยงามอ่าวันนี้นะคะคุณครูเลือกที่จะวาดอ่าคุณครูวาดให้เป็นตัวอย่างนะคะ คุณครูรับประทานไข่ดาวอ่าเหมือนเขาเลยนะคะ ไข่ดาว เด็กๆวาดได้ตามสะดวกเลยนะคะ ไม่ต้องว่าสวยหรือไม่สวยนะคะอ่าไข่ดาวต่อไปนะคะ คุณครูวาดผักนะคะอ่าผักนะคะ คุณครูใส่ผักลงไปด้วยนะคะ อ่าเด็กๆสามารถวาดได้จินตตามจินตนาการเลยนะคะ ต่อไปคุณครูมีข้าวสวยด้วยค่ะ ข้าวสวยคุณครูนะคะอ่าเป็นเม็ดๆนี่เห็นไหมคะ ข้าวนะคะ มีข้าวมีไข่มีผัก อ่าต่อไปคุณครูวาด ไส้กรอกอีกสองอันนะคะทานไส้กรอกด้วยนะคะ อ่าเด็กๆสามารถวาดได้ตามจินตนาการบางคนจะวาดข้าวผัดก็ได้นะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะอ่าต่อไปอันนี้บรอกโคลี่อ่า มีมะเขือเทศด้วยนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะเด็กๆนะคะตกแต่งให้สวยงามนะคะ เด็กๆสามารถวาดอาหารที่มีประโยชน์อย่างอื่นๆก็ได้นะคะ ไข่ต้มผักนะคะอ่าใส่ถั่วฝักยาวอีกหน่อยนึงอ่าถั่วฝักยาวแบบนี้นะคะ อ่า ในจานของเรานะคะ มีแตงกวา อ่าแตงกวาเป็นแว่นๆอย่างนี้นะคะ เด็กๆวาดได้เลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เราก็จะได้อาหารที่มีประโยชน์นะคะอ่าเด็กๆก็อย่าลืมรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้มีร่างกายที่ทำไมคะ แข็งแรงและเจริญเติบโตค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆไปทำงานได้นะคะ วันนี้เราทำกันในหน้าที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ สวัสดีค่ะ